ต่อครับวันนี้
โอเคเรียบร้อยเพชรเมืองศรี
ยังไงบ้างน้อง4-8 4-8 3เสียไป
ก็ยอมรับคำตัดสินครับ
คิดว่าลูกไหนที่เรามองว่าเราน่าชนะ
ก็ เราเป็นตัวเดินเปิดเกมตลอดครับ แล้วก็ คือเราจับได้เปรียบครับขึ้นบนแล้วก็
ครับดูหลังเกมว่าจะเพชรพลันชัยนะครับผม
ตีได้ด้วยครับ
ตอนนี้เนี่ย135ทำได้ไหม
ก็ทำได้ครับ
เขาบอกอยากมีไฟ135พร้อมไหมถ้ามีโอกาส
ครับก็ได้หมดเลยครับ แล้วแต่นายหัวแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
ถ้ามีโอกาสเลยนะตอนนี้136ใช่ไหม
วันนี้ 136
เขาบอกว่าเราใหญ่ถ้าเขาไม่ถอยเนี่ยจะเสียเปรียบเรา
ก็ ไม่ผมน้ำหนักผมก็ยังทำได้อยู่135
ก็ถือว่าถ้ามีโอกาสนะ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเรามองว่าเราเดินก่อนจะชูเสมอเนี่ยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
ก็มั่นใจครับ เพราะ เราคิดว่าเราเป็นคนเดินเปิดเกมตลอดทั้ง 5 ยกมาแล้ว
วันนี้เนี่ยก่อนจะชูมือเนี่ยฉีดไหม
ก็มีครับเยอะเลยครับ
เยอะไหม
เยอะ
บอกหน่อยเป็นแสนเลยนะ โจ้
จอมจอมจอมอ๋อ
โจ้ไงบ้างพี่
ครับผม
ก่อนชูมือเมื่อกี้
ก็ผมมั่นใจนะ เพราะว่าเท่าที่ผม อยู่บนล็อกมาเนี่ยมวยลักษณะเนี้ยส่วนมากเขาจะให้มวยเปิดเกม แล้วเราเปิดเกมเนี่ยไม่ใช่เราทำไม่ได้เราทำได้
อ๋อ อืม
เพียงแต่วันนี้ตัวบนจะไม่ค่อยเราให้เราตีเท่าไหร่แค่นั้นเอง
อ๋อ
ถ้าปล่อยเราตีให้เราทำมากกว่านี้ผมว่าตีขาดเลย
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าพอกรรมการเราจะล็อกเราจะหมุนตีเนี่ยกรรมการเขากดก่อนพอกดก่อนทำให้สิ่งแวดล้อมบนล็อกเนี่ยย้อนกลับมาจ่อแดงคือในวันนี้จ่อแดงนะครับ
อืม
แต่ว่าผมดูว่าเด็กผมได้เปรียบผมดูว่าได้เปรียบหน้าเป็นตัวชนะเปิดเกมตลอด
พี่ พี่บักโจ้ครับจังหวะยกสุดท้ายที่น้องโดนเตะล้มอ่ะนะลูกนี้ไหมฮะที่ทำให้เกมการชกวันนี้ออกมาเสมอกัน
ใช่ครับผมคิดว่าถ้าไม่มีลูกสุดท้ายที่เตะ
เออ ลูกโดนเตะล้มอ่ะนะ
เจ้าจอมล้มเนี่ยผมว่า
ครับ น่าจะชนะใช่ไหม
ผมน่าจะเป็นตัวชนะ
อ๋อ
น่าจะเป็นค่อนข้างสูง
ครับครับผม
นะครับเพราะว่าผมว่าเด็กเขาต่อยถูกตลาดถูกเกมนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มวยเนี่ยเขาอยากให้ชกสนุกอยู่แล้วเราพยายามชกสนุกไม่อยากจะไม่จำเป็นจะไม่ให้เด็กเต้นอยู่แล้วเพราะในหัวโกเด็กเขาก็สั่งมา
อืม อืม อ่า ครับ
มวยเราทำได้ต้องทำให้เต็มที่
อ่า
ถ้าแพ้หมดแรงไม่มีนะครับ
อ๋อครับจอมถามนิดนึงตอนที่โดนเตะล้มตอนนั้นเนี่ยใจหายไหม
ก็ไม่ครับคิดว่าเราเป็นคนเดินเปิดเกมทำมาตลอดครับ
อ๋อ อ๋อคิดว่าทำมาตลอดใช่ไหมอ๋อ
ครับ ก็เราเข้าอะไรเข้าวงในอะไรเราก็ได้เปรียบเขาด้วยครับ
อืมอืมอืมก่อนชกนี่ในหัวกำชับยังไง
มัน ก็นายหัวบอกให้เดินให้เต็มที่ครับ
อ่า
ก็ทำโอ้ศรัทธาของค่ายเรากลับมาได้ครับ
อ่าจะมีโอกาสที่จะเจอกันใหม่เนี่ยเราคิดยังไง โอเคไหม
ก็โอเคครับก็พร้อมนะครับก็แล้วแต่นายหัวแล้วก็โปรโมเตอร์เลยครับ
อีกไม่กี่ ก็อีกไม่กี่คู่อะนะ มีโอกาสเจอกันใหม่ได้สูงมาก
ครับ
โอเคเอาจอมสุดท้ายฝากแฟนคลับติดตามหน่อย
ฝากแฟนคลับนะ
ก็วันนี้ขอโทษนายหัวขอโทษทีมงานบรรลัญชัยทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้ทำได้แค่เสมอครับ ก็ยอมรับคำตัดสินครับ
อ่า
ครับผม
โอเคครับ
โอเคนะครับเราดูหลังเกมของเจ้าจอมพลันชัยนะครับ
ยินดีนะฮะ เอาที่ไหนรูปหน่อยมาตั้งแต่